สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีบ้านเดี่ยวรีโนเวทสวยๆนำเสนออีกเช่นเดิมนะครับโครงการ เค ซี Park View สาม นะครับซอยหทัยราษฎร์ สามสิบสี่ทับหนึ่ง รีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับฟังก์ชันบ้าน สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำเนื้อที่ สี่สิบสอง ตารางวานะครับเข้ามาจากถนนหลักถนนหทัยราษฎร์เนี่ยถนนเมนกว้างๆเลย สิบ เมตรนะครับหลังนี้เข้าจากถนนหทัยราษฎร์เข้ามาถึงตัวบ้านประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับแล้วก็หน้าบ้านไม่ชนกับใครด้วยนะครับหลังนี้เลยไปรับชมกันได้เลยครับ ไหนเลยในถนนหน้าตัวบ้านนะครับก็กว้างๆประมาณนี้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกำแพงรั้วของหมู่บ้านนั่นเองนะครับหน้าบ้านไม่ชนกับใครนี่เลยรีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับฟังก์ชันบ้านสี่ห้องนอนสองห้องน้ำเนื้อที่ สี่สิบสอง ตารางวานะครับด้านหน้าต่อเติมหลังคาที่จอดรถให้แล้วเรียบร้อยพื้นปูกระเบื้องให้สวยๆนะครับหลังนี้ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่เลยนะครับไม่มีพื้นดินเหลือนะครับนี่ก็ฝั่งนี้ก็ปูกระเบื้องชนรั้วด้านหลังเลย มีต่อเติมอันนั้นเป็นครัวนะมีหน้าต่างแบบนี้ นี่เลยนะครับจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับ หลังคาที่ต่อเติมตรงนี้ก็ใช้วัสดุอย่างดีนะครับเป็น พี ยู โฟมโครงเหล็กลายลวดลายสวยๆแบบนี้เลย นี่เลยนะครับฝั่งนี้ก็ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่เช่นเดียวกันแล้วก็มีทำระแนงเพิ่มด้วยประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับด้านหลังปั๊มน้ำแท่งน้ำ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับประตูหน้าต่างเปลี่ยนเป็นบานกระจกให้แล้วทั้งหลังทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ นี่เลยนะครับท่านใดที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้าสุขุมบ้านและที่ดินนะครับหน้าบ้านหลังนี้หันทิศเหนือนะครับอันนี้เป็นประตูทางเข้าหลักก็เป็นบานสไลด์บานใหญ่ๆเลยนี่นะครับ ฮะตกแต่งไว้ให้สวยหรูแบบนี้เลยนะเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นแถมทุกรายการนะครับของใหม่แกะกล่องทุกชิ้นโซฟาชุดใหญ่ๆทรง L แถมให้นะครับแถมให้แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นชั้นเอ่อ built-in ชั้นวางทีวีกับผนังไว้ให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฝ้าฉาบเรียบและระดับซ่อนไฟไว้ให้สวยหรูแบบนี้ นี่เลยนะครับหมู่บ้าน เค ซี Park View สามนะครับหทัยราษฎร์ซอย สามสิบสี่ทับหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าทำเลดีเลี้ยวซ้ายออกไปก็ตลาดหทัยมิตรนะครับประมาณสักสี่กิโลเลี้ยวขวาออกไปก็จะเป็นตลาดมารวยประมาณสักสี่กิโลครึ่งนะ ตลาดมีนบุรีประมาณสักเก้ากิโลคร่าวๆประมาณนี้อันนี้ชุดโต๊ะทานข้าวหกที่นั่งนะครับแถมให้นะครับแถมให้ ด้านบนก็ใส่โคมไฟไว้ให้สวยๆฝ้าทำให้สวยหรูแบบนี้ มีชั้นชั้นล่างมีห้องนอนหนึ่งห้องนะครับนี่อยู่ด้านนี้เลย ก็ห้องนอนข้างล่างหนึ่งห้องแล้วก็ชั้นบน สามห้องนะครับรวม สี่ห้องนอนสองห้องน้ำนะครับห้องกว้างอยู่นะครับลงเตียงห้าฟุตได้สบายมากฝ้าฉับเรียบเลยระดับไว้แบบนี้มีหน้าต่างหนึ่งชุดผ้าม่านแถมให้แล้วนะครับใส่ให้สองชั้นกันไปเลยผ้าโป่งผ้าม่านนะครับ นี่อ่าโอเค ต่อกันด้วยห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ มีสองห้องนะครับ ชั้นล่างหนึ่งห้อง ชั้นบนหนึ่งห้อง อันนี้คือช่องห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ปรับปรุงให้สวยๆแบบนี้ บุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ อ่าออกจากห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันห้องถัดไปนะครับ ก็จะเป็นโซนของห้องครัว ตรงนี้ก็จะทำเป็นประตูโค้งนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ต่อเติมหลังคาเต็มพื้นที่เลยทำเป็นครัวไว้ให้นะครับทำเป็นครัวไว้ให้ฝ้าฉาบเรียบแบบนี้อ่าแล้วก็ built-in เคาน์เตอร์ครัว เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับ เป็นรูปทรงตัว L แบบนี้แผ่น top ลายหินอ่อนแบบนี้นะครับ ซิงค์ล้างจานสแตนเลสสองหลุมแถมให้แล้วเรียบร้อย หัวเตาแก๊สสองหัวก็มีให้นะครับ แล้วก็เครื่องดูดควันด้วยแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ เวลาทำกับข้าวก็เปิดให้ระบายออกไปด้านข้างได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็ทำตู้เก็บของนะครับ ใส่บันซิงค์ไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้ ออกจากห้องครัวเดี๋ยวเราย้อนออกไปดูห้องโถงชั้นล่างนะครับ มุมจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนะครับ นี่ตกแต่งไว้ให้สวยหรูแบบนี้นะครับ เคซี พาร์ควิว สาม หทัยราษฎร์ซอย สามสิบสี่ทับหนึ่งนะครับ เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับ นี่เลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านเดี่ยวละแวกนี้นะครับ แถวหทัยราษฎร์นิมิตรใหม่ เลียบคลองสองซาฟารีเวิล์ดนะครับ ไทยรามัญ ใกล้ด่วนจตุโชติใกล้สายไหม อ่าก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับ เค ซี พาร์ควิว สาม หทัยราษฎร์ซอย สามสิบสี่ทับหนึ่งนะครับ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นชั้นสองนั่นเองนะครับโครงสร้างเป็นคอนกรีตนะครับ พื้นไม้แบบนี้ก็มีสองช่วงนะครับ เดินขึ้นไปมีที่พักเท้าแล้วก็วนซ้ายขึ้นนะครับ ก็ออกแบบได้ดีลาดเอียงเดินสะดวกนะครับ ไม่ชันไม่ชันกว้างด้วยนะครับ ขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับ ชั้นสองพื้นก็ปูใหม่ทั้งชั้นเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแกรนิโตแผ่นใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ เซนนะครับลายหินอ่อนเลี้ยวซ้ายนะครับ เดินบันไดขึ้นบันไดมาเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นห้อง master bedroom ของหลังนี้นะครับ ห้อง master เนี่ยอยู่โซนด้านหลังนะครับ เต็มพื้นที่ด้านหลังเลย ห้องใหญ่มากนะครับ ลงเตียงได้ลงเตียงหกฟุตได้สองหลังสามหลังเลยนะครับ นี่ตกแต่งไว้ให้แบบนี้นะครับผ้าม่านติดตั้งให้แล้วนะครับ ฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้ให้แบบนี้ หน้าต่างมีหลายชุดเลยนะครับ ฝั่งด้านข้างฝั่งนี้มีสองชุดนะครับ เป็นบานเปิดบานสวิง อ่าแล้วก็ด้านหลังมีสี่ชุด อ่าหกแล้ว แล้วก็ฝั่งด้านโน้นอีกสองชุดนะครับ แปดชุดกันไปเลยนะครับ แปดชุดกันไปเลยนี่ห้องกว้างมาก ห้องกว้างมาก ฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้แบบนี้ เพดานสูงโปร่งนะครับ ผ้าม่านแถมให้แล้วนะครับทั้งหลัง ห้องน้ำชั้นบนอยู่ด้านนี้นะครับ มีประตูทางเข้าสองบานนะครับ อันนี้เข้าจากทางห้องนอนใหญ่นะครับ ห้อง master ก็นี่อ่ะเดี๋ยวดูทางนี้ก็ได้นะครับ นี่ปรับปรุงให้สวยๆนะครับ บุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ ห้องน้ำข้างบนใหญ่นะ กว้างมากเลย นี่เลยนะครับ โอเคอ่ะทะลุมาออกตรงโถงบันไดเลยแล้วกันนะครับอ่าประตูที่สองของห้องน้ำนั่นเอง นี่โถงบันไดชั้นสองนะครับก็สูงโปร่งแบบนี้ แล้วก็ต่อกันด้วยห้องที่สามกับห้องที่สี่นะครับอยู่โซนด้านหน้าคู่กันแบบนี้เลยนะครับ ห้องใหญ่ทุกห้องนะลงเตียงห้าฟุตหกฟุตได้สบายมากนี่อันนี้ห้องที่สามนะครับ ห้องนี้ก็ ลงเตียงห้าฟุตได้หกฟุตก็พอได้นะครับหกฟุตก็ได้อยู่นี่มีหน้าต่างสองชุดด้วยกันนะครับด้านข้างฝั่งนี้เป็นบานเปิดบานสวิงเหมือนกัน ผ้าม่านแถมให้แล้วนะครับด้านหน้ามีประตูบานสไลด์กระจกนะครับเปิดออกไปก็จะเป็นระเบียงอ่ะเดี๋ยวออกไปดูระเบียงกันหน่อยนะครับ ด้านฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพื้นที่ โล่งๆแบบนี้เขาทำเกษตรอยู่นะนอกนอกรั้วนะนอกโครงการนะครับนี่มันไม่ได้รกนะ นี่เลยนะครับ โอเคหันหลังกลับเข้ามาดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับ นี่ฝาฉาบเรียบนะห้องนี้ ไปดูต่อกันที่ห้องที่สี่นะครับห้องที่สี่ก็อยู่คู่กัน สามกับสี่คู่กันนะครับอยู่ด้านหน้าโซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับหน้าบ้านหันทิศเหนือ นี่ห้องที่สี่นะก็อันนี้ กว้างอยู่ลงเตียงหกฟุตได้สบายมากนะครับตู้เสื้อผ้าสามฟุตครึ่งห้าฟุตใส่ได้เลยนะครับมีหน้าต่างบานสไลด์ชุดข้างหน้าหนึ่งชุดนะครับใส่ ผ้าม่านให้เรียบร้อยนะครับของใหม่นะของใหม่เอี่ยมเลยแกะกล่องเลยครับผ้าม่านติดตั้งให้ใหม่นะครับใส่ให้สองชั้นเลยผ้าม่านกับผ้าโป่งนะครับแล้วก็ฝั่งด้านข้างฝั่งนี้มีบานเปิดอีกสองบานนะครับ นี่ สวยๆทำเลดี เค ซี พักวิวสามนะครับหทัยราษฎร์ สามสิบสี่ทับหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านเดี่ยวละแวกนี้นะครับแถวหทัยราษฎร์หทัยมิตรนิมิตรใหม่ แถวซาฟารีเวิล์ดแถวเลียบคลองสองนะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับ เค ซี พักวิวสามหทัยราษฎร์ สามสิบสี่ทับหนึ่งนะครับก็บ้านรีโนเวทสวยๆหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย